ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นี่มาอยู่กับ map อะไรก็ไม่รู้นะครับ map ซ่อนข้อสอบนะ ให้ทุกคนนั่งที่ข้างหลังวันนี้ก่อนที่คุณจะออกไปใช้ที่แตกต่างผลการทดสอบผลสอบอะไรแบบ ผมต้องอยู่หลังคลาสเราสอบตกครับเราต้องพูดคุยกัน อ่านไม่ออก The last of you come up ให้เราไปหาครูนะ ไม่ตัวเราอะนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หนู เบคอนก็รับไปนะ ไม่รับไป ให้เราอยู่เรียนต่อค่อยกลับมาคุยกับครูก่อนครับ โอ้บิ๊กจิต เนี่ยมันถึงสิ่งเดียว ฉันสอบตก ไม่อะไรครูอ่านแล้วไม่รู้อ่านแล้ว อ่านไม่ออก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 เข้าเลยนะ ตอนนี้เราก็กลับบ้านนะครับ เราคุยกับตำรวจแล้วกันนะ คุณยังไม่มีหลักฐานเพียงพอสิ้นสิทธิ์โอ้ จับกุมแม่โอ้ สุดยอด หาวิธีซ่อน ข้อสอบนี่อย่างเดียว ซ่อนอย่างเดียว ประตูเปิดไม่ได้ เราเข้าส้วมแล้วกันนะครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ปิดปิดปิดโอ้โห สุดยอดแม่กลับบ้านมาแล้ว ภาพไม่โหลดยอด คุยกับแม่ ไม่คุยได้ปะเนี่ย โอ้กูโทรมาเลย เดี๋ยวผมขึ้นคำแปลให้แล้วกันนะครับ โอ้ my god <laughs> ไม่ต้องจับแล้วแม่ตายหาละ <laughs> วันต่อมาหรือเปล่าห้องน้ำถูกน้ำท่วม <laughs> เดี๋ยวเราเล่นอีกทีนะครับ ก็ต้องมานั่งดูคัตซีนอีก
A few moments later.
ตอนนี้เราก็กลับมาอีกทีแล้วนะครับหลังจากฟังคัตซีนไปโคตรนาน ตรงนี้เปิดไม่ได้ครับเขาน่าจะไม่ได้จับเวลานะหรือเปล่า อย่างเร็วโอ้จับเวลาซะด้วย เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยว สำรวจก่อนสำรวจ มีห้องแม่นะ เวลาจะหมดเวลาจะหมดเวลาจะหมดปึ๊บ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  แม่กลับบ้านแล้วโคตรฉิวเฉียดเลย ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ปิดประตูได้ปะ แม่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 ไม่คุยไม่คุย <laughs> โอ้โห มีสึนามิด้วยโอ้โห <laughs> สุดยอด อะไรอ่ะ โอ้ไม่จับเดี๋ยวผมจะขึ้น คำแปลให้แล้วกันนะ แม่เขาจะไปใช้เครื่องบดกระดาษหรือเปล่า ใช่ปะ จริงด้วยครับ เปิดไม่ติดเลย ทำไมมันเปิดไม่ติดหรือเปล่า แม่จับได้แล้วเว้ยเอ้ย อู้ แม่เถื่อนจังวะน่ะ รู้ดีอะไร ไม่รู้ครับ หนี เรียกชื่อเราแล้ว ตายหาแน่โอ้ <laughs> ไม่เห็นแล้วนะ โอ้รีบหนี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 อ่ะ แม่โมโหแล้วแม่โอ้โห โอ้ เลือดที่หันย่อยตอนนี้เราก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะ เกี่อะไรอ่ะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ท้องเสีย เฮ้ ดีเลยโยนมันตาย รีบซ่อนตัว ซ่อนก็ไม่ได้ มา มีตำรวจอยู่แบบนี้แสดงว่าจับได้แน่เลย จับแม่เข้าคุก เราเอาอันนี้แล้วกันนะ เผาเหมือนเดิมนะ
2,000 years later.
แม่เรามาแล้ว <laughs> ปิดปิดปิดแม่เข้าโอ้โห แม่ใส่แว่นซะด้วยนะ ไม่ใช่เข้าไปเลย โอ้โหเห็นแล้ว โอ้โอ้โอ้ แจ้งตำรวจได้ไหมเนี่ย เต้นใส่แม่เลย โอ้ ก็เล่นอีกที ผมจะได้เป็นฉากจบสุดท้ายเลยไหมเนี่ย เดี๋ยวให้อีก2ฉากแล้วกันนะครับ เป็นฉากแจ้งตำรวจเลยกับฟ้องให้หมากิน ครับตอนนี้เราก็กลับมาอีกทีนะครับครั้งนี้เราจะลองแจ้งตำรวจเลยนะ ไม่รู้มันจะแจ้งเลยหรือเปล่า อ๋อคือต้องเก็บฉากจบทั้งหมดนะ โหไม่ได้ฮะ เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกออกมานะกันนะครับ เราเอา ให้หมากินนะ หมา ขอโทษนะหมา เปิดประตู แอบตรงนี้นะ จับได้แน่นอน แม่ทำมาแล้ว แม่หรือเดอะฮักวะเนี่ย โอ้ จะขึ้นคำแปลให้เหมือนเดิมนะ หมาเราอ้วก โอ้ แม่เราจับได้แล้วนะ ทำอะไรอะทีเจ3 ใบผมชื่อทีเจ3ใบนะทีจีไอ3ใบ แม่เราเริ่มสงสัยแล้วนะ What the What that โหมันยังจะเหลือตัว F ไว้อีกเนาะ F ไม่เล่นแม่งอ่ะ